อืม
ลืมมันไปลืมมันไป
นี่นี่
เธอต้องลืมมันไป
นี่
อืม
รู้ไหมอะไร
ปืน
เรารู้ไหมว่าตี้กำลังทำอะไร
เอาปืนจ่อหน้า
ไม่ผมกำลังเล็งคุณอยู่นะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ไปไหน
เอาเอามุกตี้ไหมมุกตี้ไหม
หืม
มุกตี้มุกไอตี้
คืออะไร
รู้ไหม หมูหยองกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> ไม่ได้ดูอ่ะจู ไม่เคยดูหรอติ๊กตอกหนูม่อนอะ
ไม่อะ
รู้ไหมผมกำลังทำอะไรอยู่
ทำอะไรครับ
ฉันทำใจ ฉันทำใจแล้วนี่นะ
ทำอะไรอะ
ผมกำลังเล่นคุณอยู่
ถ้าผมคุณเห็นคุณรู้ไหมว่าผมจะทำอะไรคุณ ทำอะไรคุณ
ทำไมมันไม่เหมือนคู่อื่นวะ อ้า อี ป้าป้าอย่าได้นี่เออ